สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำปลากริมโบราณ เป็นขนมโบราณที่ทำกินเองได้แบบง่ายๆ ตัวขนมนุ่มๆเด้งๆ หวานเค็มมันๆ อร่อยๆเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลัง น้ำสะอาด และน้ำกะทิค่ะ โดยกวางจะเอาแป้งข้าวเจ้าเทใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว และแป้งมันสำปะหลังค่ะ คนๆให้เข้ากันสักหน่อย และจะใส่น้ำกะทิลงไป คนๆให้เข้ากันอีกหน่อยค่ะ เทน้ำสะอาดใส่ลงไป และคนๆให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีไม่เป็นเม็ดแป้งแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาเทใส่กระทะที่จะใช้กวนเลย ตั้งไฟอ่อนและคนๆตลอดเลยค่ะ คนๆจนแป้งจับก้อนเลย และจะผัดๆให้แป้งแห้งเลยนะคะ ของกวางประมาณนี้ค่ะ และเอาเทใส่อ่างผสมไว้ ในช่วงแรกแป้งเขาจะร้อนใช้พายนวดๆไปก่อนนะคะ พอแป้งอุ่นๆแล้วจะเปลี่ยนมาใช้เป็นมือนวดค่ะ ถ้าแป้งเหนียวติดอ่างติดมือมากไป ให้ใช้แป้งมันโรยได้นะคะ พอแป้งเนื้อเนียนๆดี ปั้นก้อนได้แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ใช้แป้งมันโรยที่ถาดสักหน่อยค่ะ และหยิบแป้งมาก้อนหนึ่ง คลึงๆให้กลม และถูมือให้แป้งเป็นตัวยาแบบนี้เลย ทำต่อจนหมดเลยนะคะ ระหว่างปั้นไปให้โรยแป้งมันกันขนมติดกันด้วยนะคะ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลยค่ะ และใช้กระชอนร่อนเอาเศษแป้งออกค่ะ ระหว่างนี้ตั้งน้ำสำหรับต้มไปด้วยนะคะ น้ำที่ต้มกวางจะใส่ใบเตยช่วยเพิ่มความหอม พอน้ำเดือดๆมีกลิ่นหอมๆของใบเตย เอาใบเตยออกทิ้งได้เลยค่ะ และเอาตัวขนมมาใส่เลย คนๆไม่ให้ตัวขนมติดกันสักหน่อย แล้วปล่อยต้มทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ และให้เตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยค่ะ ตัวขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมา พอลอยๆขึ้นมาหมดแล้วนะคะ กวางจะต้มต่ออีกสามนาทีค่ะ พอครบเวลาช้อนขึ้น เอานอกน้ำเย็นเลยค่ะ เอาแช่ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จะได้ตัวเงาเงาเด้งๆแบบนี้เลย และจะมาเตรียมในส่วนของหางกะทิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย แป้งมันสำปะหลัง และน้ำสะอาดค่ะ โดยตั้งหม้อใส่หางกะทิลงไป ขอใส่ใบเตยเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ ในส่วนของแป้งมันกว่าจะเทน้ำสะอาดใส่ลงไป และคนๆให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ ได้แล้วเอาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ พอน้ำเดือดมีกลิ่นหอมๆของใบเตย เอาใบเตยออกทิ้งได้เลยค่ะ และใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว คนๆให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วจะปล่อยให้เดือดก่อนนะคะ พอได้เดือดๆแบบนี้แล้ว เอาแป้งมันที่ละลายไว้มาคนๆ และเทใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆจนแป้งสุกใสเลยนะคะ พอได้ใสๆหนืดๆแบบนี้ ก่อนจะปล่อยไว้ให้เดือดอีกหน่อยค่ะ ได้แล้วตักตัวขนมมาใส่เลย คนๆให้ตัวขนมโดนน้ำทั่วๆนะคะ และเคี่ยวไว้สักพักหนึ่งก่อนค่ะ เท่านี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ แป้งมัน น้ำสะอาด น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ โดยเอาน้ำกะทิเทใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ ตั้งไฟอ่อนคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายกะทิเดือดขอบๆแล้ว เอาแป้งมันผสมน้ำมาคนๆ เทใส่ลงไปเลยค่ะ พอคนๆมาสักพัก กะทิข้นๆหนืดๆขึ้นแบบนี้ ตักตัวขนมมาใส่เลยค่ะ คนๆให้ตัวขนมร้อนสักหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตักได้ตามชอบเลยนะคะ เพื่อนๆชอบกินแบบตัวหวานหรือตัวเค็มมากกว่ากันคะ เสิร์ฟให้แบบเต็มถ้วยเลยนะคะ คนๆให้เข้ากันสักหน่อย อืม น่ากิน สูตรนี้จะได้ตัวขนมแบบนุ่มๆเด้งๆ หวานมันเค็มอร่อยๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย